อาร์มอยู่ต้นโซโล่กลางครับ อยู่ในคีย์ F sharp minor เริ่มต้นที่สายห้าช่องที่สี่ ลงมาสายสี่ช่องที่สอง สี่ อ่าแล้วถอยกลับมาช่องที่สองครับ on มา สี่ อีกรอบนะครับ อาจากนั้นเปลี่ยนฟอร์ม octave มาเป็นสายสามกับสายสองนะครับนิ้วกลางสไลด์สายสามครับมาถึงช่องที่หก สองช่องที่ห้า เจ็ด อ่าถอยกลับมาช่องที่ห้าครับ on มาเจ็ด อีกรอบหนึ่งขึ้นมาสายสามช่องที่หก สองช่องที่ห้า เจ็ด ถอยมาช่องที่ห้าครับ on มาเจ็ด จากนั้นเราเปลี่ยนฟอร์มนิ้วชี้มาแทนนิ้วนางช่องที่เจ็ด เก้า สิบ ถอยมาช่องที่เก้าดันครึ่งเสียง ขาลงมาแล้วถอยมาช่องที่เจ็ด เก้า สิบ ถอยมาช่องที่เก้าดันครึ่งเสียง ขยับนิ้วมา ช่องที่เก้า สิบ สิบสอง อ่าแล้วมาดันสายสองช่องที่สิบดันครึ่งเสียง ขาลงมาเก้า สิบ สิบสอง อ่ามาดันสายสองที่สิบ ขาขาลงมาก็หลุดทิ้งตรงช่วงนี้ เพื่อนๆอาจจะเป็นเทคนิคเป็น legato hammer on ก็ได้ ตรงนี้สามเนี่ยเก้า ช่วงที่เจ็ด เก้า สิบ ตัวนี้ดีดหนึ่งครั้งอ่ะ แล้วถึงค่อยมาดันใส่สองช่องที่เก้าครึ่งเสียง ตรงที่เก้า สิบ สิบสองนี่เหมือนกัน เราจะดีดแค่ครั้งเดียวก็ได้ ออกมาสามเสียงเก้า สิบ สิบสองแล้วค่อยมาดันใส่สอง สิบ หนึ่งเสียง ประมาณนี้ครับ